สวัสดีทุกคนแฟนๆซุปเปอร์ซีทุกคน วันเนี้ยก็ตี 3แล้วทุกคน ผมอะคิดอะไรสนุกสนุกออกได้แล้ว ผมอะจะมาโทรหาเจฟเดอะคิลเลอร์เอาละแต่ตอนนี้ไม่มีเบอร์ ผมว่าคนที่มีเบอร์อะน่าจะเป็นชิคกี้พายไม่งั้นก็แจ็คกี้ ผมลองโทรหาแจ็คกี้ดูก่อนแล้วกัน สวัสดีแจ็คกี้
ฮัลโหล
แจ็คกี้ เธอเคยเจอเจฟเดอะคิลเลอร์ไหม
ฉันเคยเจอ มันเคยทำร้ายฉันด้วยนะ
พอดีฉันอยากเจอเจฟอะแล้วนายมีเบอร์ไหมขอเบอร์หน่อยสิ
แน่ใจเหรอ
แน่ใจสิรีบๆออกมาเถอะ
เออโอเค เดี๋ยวฉันส่งให้แล้วกัน
ได้ขอบคุณมากนะแจ็คกี้ ได้เบอร์มาแล้วทุกคน นี่นะครับทุกคน เอาละเรามาโทรกันดีกว่า เฮ้ยนี่เจฟเดอะคิลเลอร์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ละสินายเป็นใครนะ
ฉันก็แซ่หงสูงไงนายอะเป็นตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย
นายคิดว่าไงล่ะ
ฉันว่านายไม่เหมือนตัวจริงไงนะเจฟเดอะคิลเลอร์เนี่ย
งั้นเหรอทำไมนายถึงเชื่อว่าฉันคือตัวจริงอ่ะ
ก็ดูหน้านายท่าทางนายแปลกๆไม่เหมือนเจฟเดอะคิลเลอร์ที่ในตำนานเลยอะที่ดูน่ากลัวน่ากลัวยังไงไม่รู้อะ แล้วหัวเราะทำไมเนี่ย
ฉันก็ตลกนายน่ะสิอยากจะโทรหาฉันแต่กลับไม่เชื่อว่าฉันคือตัวจริง
ถ้ามีจริงเรามาเจอกันหน่อยดีไหม
นายนี่มันอวดดีนักนะได้งั้นฉันจะไปหานายที่ออฟฟิศของนาย
รู้เหรอว่าออฟฟิศฉันอยู่ไหนอะ
ก็รู้ละสิฉันอะจะไปเจอนายก็ทำให้นายได้รู้ว่าการท้าทายฉันอะมันเป็นยังไงเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีล่ะจะเจอกัน
เฮ้ย แล้วเขาจะมาจริงไหมเนี่ยอุ้ยแล้วเผลอท้าไปด้วยสิทุกคนแล้วน้ำเสียงตอนท้ายดูจริงจังมากเลยเนี่ยหรือว่าจะเป็นตัวจริงอ่ะเฮ้ย เอาไงดีเนี่ย ผมก็ไม่กล้าเข้าไปนอนคนเดียวด้วยเอาเป็นว่า นอนตรงนี้แล้วกัน พรุ่งนี้
มาจริงด้วยทุกคนแล้วนั่นน่ะตัวเป็นๆเลยเนี่ยแล้วมันเข้ามาได้ไงเนี่ยเราก็ล็อกประตูครบทุกบานแล้วนะทุกคนโอ้ตายไงแกแล้วซ่า22เนี่ย แอบไหนดีทุกคน เราจะทำงี้ดีทุกคนมันอยู่ใกล้เรามากเลยอะเขินถ้าปล่อยไว้แบบนี้นะตายแง่แกเลยอะ ทุกคนอันนี้อาจจะช่วยเราได้ อุ้ยเกือบไปแล้วทุกคนถ้าโดนจับได้นะไม่เหลือแม้แต่ชื่อแล้วเนี่ย หันกลับไปแล้วทุกคน เอาละครั้งนี้ต้องได้แน่นอน ดาบนี้แหละที่จะช่วยชีวิตเราได้ โอมภะคะเวกะภะคะวังโอมจงหายโอมจงไปโอมจงสลายไป มันหายไปแล้วทุกคนอุ้ยแสดงว่าดาบเมื่อกี้มีพลังวิเศษแน่ๆเลยอะอุ้ย รอดแล้วเรา ถ้าว่าจะตายวันนี้ซะแล้วอย่าได้เจอไอ้เจอเลยนะมีวิญญาณก็ไม่ต้องมาตามหลอกหลอนนะ ไปดีกว่า แต่เนี่ยเรายังเหลืออีกหนึ่งตัวทุกคนก็คือตัว สเลนเดอร์แมน ตัวที่มันใส่สูทแล้วแต่ว่าไม่มีหน้าทุกคนน่ากลัวมากเลยนะเนี่ยเราได้เบอร์เขามาแล้วทุกคนนี่ <laughs> เราอะจะมาลองโทรกันเลยนะทุกคน นี่มันสเลนเดอร์แมนตัวจริงนี่นะ
สวัสดี
โทรมาทำไมเหรอ
เธอโทรมาเธอต้องการอะไร
ฉันแค่อยากจะพิสูจน์ว่า นายมีจริงไหมอะ
แล้วที่เธอเห็นอยู่มันจริงไหมล่ะ
ฉันเป็นเพื่อนชิคกี้พายแต่ จริงๆแล้วนายแต่งตัวมาหล อกกันหรือเปล่า
ฉันนี่แหละสเลนเดอร์แมนตัวจริง
โอ้ยแต่อย่างเงี้ยใครๆก็แต่งได้นี่นะ
นี่เธอไม่เชื่อฉันเหรอ
ใช่อะสิ
พูดแบบนี้อะระวังจะเจอดี
โอ้ยเจอดีอะไรหรอไม่มีอะไรหรอก
แล้วนี่เพื่อนของฉันไซเรนเฮดบอกว่าเธอโทรไปรบกวนเขามาใช่ไหม
เฮ้ย นายรู้ได้ไงอ่ะนายเป็นแก๊งเดียวกันใช่ไหมจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ ฉันสองตัวจะออกล่าเหยื่อตอนกลางคืน
โอ้ นายเป็นพวกแก๊งต้มตุ๋นแน่นอนเลยฉันไม่เชื่อนายหรอก
ดีถ้าไม่เชื่อฉันจะส่งไซเรนเฮดไปหาเธอ
โอ้ยถ้าแน่จริงนะส่งมาเลยส่งมาเยอะๆเลยฉันจะคอยดูฉันจะจับตาคอยดูเลย
ฉันจะล่าเธอ แล้วเจอกัน
หูย เสียงอะไรอ่ะ ก็ไม่ได้เปิดอะไรไว้นี่นะ คงจะเป็นเสียงรถพยาบาลแถวนี้ละมั้ง ชอบมาวิ่งตอนดึกๆ แต่ทำไมเสียงมันเข้ามาใกล้เรื่อยๆเรื่อยๆเลยทุกคน แต่ว่าจะไม่ใช่เสียงรถพยาบาลแต่เป็น หรือว่าที่สเลนเดอร์แมนนั่นบอกจะเป็นเรื่องจริงอะทุกคน Siren Head จริงๆด้วยทุกคน ทำไงดีอะทำไงดีอะทำไง เฮ้ยมันส่งมาจริงๆก็แสดงว่า Siren Head กับสเลนเดอร์แมนก็มีจริงอะสิทุกคน วันหลังจะไม่ลบหลู่แล้ว